ตอนนี้อยู่สนามพีระเซอร์กิตค่ะ
นี่มาทำอะไรครับเนี่ย
มาแข่งรถค่ะงาน PT เป็นสนามแรกค่ะ
ครั้งที่แล้วมาพามาดู
ใช่ครั้งที่แล้วพามาดูซูเปอร์เทอร์โบที่พีระ
ครั้งนี้
แต่ครั้งนี้มาแข่งเองค่ะ
แข่งรุ่นอะไรครับ
แข่งรุ่นสยามอีโคค่ะ รถอีโคของเม่ ใช่เวอร์93ค่ะ93
เดี๋ยวมาติดตามกันว่าจะเป็นยังไง
ใช่เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเมเม่จะขับเป็นยังไงบ้าง โอเค อันนี้ก็เป็นรถของเมเม่เองนะคะ น้องปิกาจู น่ารักมาก ก็อันนี้ก็ ไปทำมาใหม่แล้วก็อันนี้ก็ใส่ยางใหม่แล้วด้วย แล้วก็ใช้คลัตช์ BK นะคะ <laughs> ดีมาก
อ้าวมาเจอน้องฮงพอดีเลย
เหลือจะดี
สวัสดีครับฮงครับ
ฮงแข่งรุ่นไหนครับ
แข่งกรุ๊ป N ครับ ทีม nexzter hgr Racing Team แล้วก็ BK CLUTCH เป็นสปอนเซอร์ด้วย ใช้รุ่น Super Single อยู่
คัน BK เป็นไงครับ
ดีครับ เหยียบง่ายเบาสบาย ยุคนี้คุณภาพต้อง BK CLUTCH
ค่ะสนามนี้นะคะกำลังใจมาเยอะมากค่ะที่บ้านมาด้วย มามาป๊าป๊าพี่ทิพย์น้องเอมพี่โอ พี่อันอัน พี่ม่อน <laughs> เยี่ยมค่ะวันนี้ตื่นเต้นเป็นพิเศษ
เพราะว่า
เพราะว่ากำลังใจเยอะเกินไป <laughs> ค่ะเมื่อกี้แม่นะคะก็ลงไปซ้อมครั้งแรกมานะคะก็เหมือนเริ่มขับใหม่เลยค่ะ
<laughs> เป็นไงครับสนุกไหมครับ
ก็สนุกดีค่ะ
เกิดอะไรขึ้นครับ
หมุนค่ะหมุนไปหนึ่งรอบนึกว่าจะไม่ได้ขับอีกแล้วเนี่ย <laughs> นึกว่าจะไม่ได้แข่งละ ก็ เดี๋ยว ซ้อมทั้งวันเลยค่ะวันนี้ เอาจนกว่าจะได้ เพราะว่าพรุ่งนี้แข่งแล้ว <laughs>
ก็การดูอันนี้ก็เหมือนเป็นการ เขาเรียกว่าหา ข้อผิดพลาดในการขับขี่เพื่อที่จะพัฒนาการขับขี่ให้ดีขึ้นนะครับ ประมาณนี้ก็โดยใช้ เครื่องไม้เครื่องมือในการวัดเป็น speed ออกมานะครับ แล้วก็มาวิเคราะห์กันว่าตรงไหนที่ยังเร็วได้อีกอะไรเงี้ยตรงไหนที่ยังพลาดไปอะไรเงี้ยครับ ประมาณนี้ครับ
เป็นไงบ้างครับหลังจากแข่งจบ ทั้งสอง race
ก็ทำเวลาได้ดีขึ้นในทุกๆรอบค่ะ ก็ ภูมิใจ เดือนที่1จบที่5ค่ะ
race ที่สอง
ที่5ใช่ปะ
ใช่
<laughs> เออ
มีเหตุการณ์ตื่นเต้นอะไรไหมครับ
อ๋อก็วันนี้มีไปลงหญ้ามาค่ะ หลายรอบด้วยงงมากเลย <laughs> แล้วก็ ไป ไอ้ตรง S1 อ่ะ ก็ไปโดนไอ้กองยาง เยี่ยม
เมื่อวาน จบที่ห้าวันนี้เลย reverse grid
ใช่ก็ไปอยู่ที่หนึ่งโอ้ยอันนี้ตื่นเต้นมาก
ขึ้นมาที่หนึ่ง
เพราะว่าแบบไม่เคยออก คนแรกอะ แล้วก็แบบ กลัวแบบออกตัวไม่ได้ แต่ว่าก็ได้อยู่ได้อยู่ <laughs> ได้อยู่แปลว่าไม่ได้ <laughs> ก็ได้แหละ ก็คันนี้แล้วก็หลาย ๆ คันในสนามก็ใช้คลัตช์ของ BK Racing Clutch อยู่นะคะ ก็ใครสนใจนะคะ ก็ใช้ได้ทั้งรถบ้านแล้วก็รถแข่ง รถซิ่งได้หมดเลย ก็ถ้ามีอะไรก็ติดต่อสอบถามได้ค่ะ BK คันแล้วก็ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ สนามต่อไปเจอกันใหม่นะคะ บาย